ปรีชญาโชว์รอยสักสุดเก๋บนผิวเนียนๆ ไอซ์ปรีชญานะคะได้มีการโชว์รอยสักตำแหน่งใหม่ สอง จุดบนผิวนวลเนียนบนเรืองร่างนะคะช็อตนี้พอแฟนๆเห็นแล้วก็มีเอ๊ะถามกันสนั่นเลยทีเดียว ซึ่งนางเอกสาวไอซ์ปรีชญานะคะที่ตอนนี้แฟนคลับต่างยกให้เธอเป็นขวัญใจแล้วก็เป็นดาว TikTok ไปแล้วนะคะ เพราะในทุกๆไลฟ์ของเธอนั้นน่ารักแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ มีการโปรยเสน่ห์ค่ะในการพูดคุยหยอกล้อพร้อมๆกับสร้างรอยยิ้มนะคะ แบบเพลินตาเพลินใจมากๆทำเอาแฟนคลับนะคะ พร้อม support เธอในทุกๆเรื่องเลยค่ะ และล่าสุดเนี่ยไอซ์ปรีชญานะคะ ได้มีการลงภาพที่กำลังใส่ชุดออกกำลังกายค่ะ พร้อมกันนี้นะคะในภาพเนี่ยเราได้แอบเห็นรอยสักสุดเก๋ตำแหน่งที่แขนขวาแล้วก็หัวไหล่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยแล้วก็สดใสมากๆ แต่ช็อตนี้ของไอซ์ปรีชญาเนี่ยทำเอาแฟนๆแอบมีเอ๊ะเบาๆนะคะ พร้อมกับถามว่าใช่ภาพที่ gen ด้วย เอ ไอ หรือเปล่า หรือว่ามีหลายคอมเมนต์นะคะที่